สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักที่นี่วันนี้ก็เสนอข่าวเรือใบสีฟ้าได้เฮสี่สตาร์คืนสนามซ้อมแมนซิตี้ได้สี่แข้งระดับตัวหลักคืนสนามซ้อมเรียบร้อยถือเป็นข่าวดีก่อนลงเตะเกมลีกกับสเปอร์ต่อด้วยลิเวอร์พูลเควินเดอบรอยน์ จอห์นสโตนแจ็คกิริตและมานูเอลอาคาจีสี่ผู้เล่นแกนหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาถือเป็นข่าวดีสำหรับกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลารวมถึงเหล่าสาวกเรือใบสีฟ้าเพราะวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้พวกเขามีโปรแกรมเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมลงเตะกับทีมลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์และนัดต่อไปการออกไปเยือนของลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงที่แอนฟิลด์วันที่หนึ่งธันวาคมทั้งนี้เดอะบอยสโตนกิริตและอาคาจีต่างมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนและไม่ได้ลงสนามช่วยทีมตั้งแต่ก่อนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติรอบล่าสุดปัจจุบันแมนซิตี้รั้งอันดับสองในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมี ยี่สิบสาม แต้มจากการลงแข่ง สิบเอ็ด นัดตามหลังลิเวอร์พูล ห้า แต้มเอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ